วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับทานข้าวกับลูกสาวคนสวย นะฮะ มีอะไรมั่งลูกตาล
ผัดถั่วงอกใส่เลือดใส่หมูสับ ผัดกะเพราเครื่องในไก่
แม่เข้ามาดูหน่อย มันเป็นไงอันนี้ผัดถั่วงอก
ผัดถั่วงอกใส่เลือด ผัดกะเพราเครื่องในไก่
อ่ะ เป็นยังไงรสชาติ
มาชิมกัน
อ่ะลูกตาล โหทำไมกินน้อยจังลูก
<laughs> ชิมชิมชิมอันนี้ชิม
อันนี้ชิมเหรอ
ใช่
แดกได้ไหม <laughs> อันนี้พ่อขออนุญาตกินน้ำมะตูมนะ โอ้มันยังไง ฝีมือแม่เขานะ
อร่อย
เฮ้ยมันจะมีไข่ เขาเรียกว่าเอี่ยงก็ไข่ออนดิ
ไข่อ่อน
แล้วก็ผักครึ่งไร่เลยเนี่ย
ต่อไปชิม ผัดเครื่องในไก่
ให้พ่อชิมนำได้ไหม
ได้ชิมเลย
เฮ้ย เขาเรียกไข่อ่อนนะ
ไข่อ่อน
อันนี้เขาเรียกไข่แก่
อร่อย แกมผักนิดนึง
ก็ อันนี้ลูกตาก็ทำงานแล้วดิตอนนี้
ใช่ อร่อย
เงินเดือนเยอะไหม
ฮะมันนะมันเยอะอยู่บอกจำนวนไม่ได้
เป็นแสนนะ
เกือบถึง
แม่ลูกตาเขาเพิ่งเรียนจบมาฮะเงินเดือนเยอะ ตอนนี้เขาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่สบายเลยใช่ไหม
ใช่
มีผัวยัง
ยังตอนนี้ยังไม่มี
เดี๋ยวพ่อหาให้ <laughs> กินก่อนกินก่อนเป็นยังไง
อร่อย
ที่มันผัดถั่วงอกนะ แต่พ่อชอบนะ มันเป็นอาหารที่แบบโอ้โห เฮ้ย เห็นลูกตาลกินแล้วพ่อเลยดีใจเลยนะ จริงๆอะลูกผมนะฮะ เขาจะเป็นเพศไหนก็ช่างนะผมก็รักเขา คืออยากให้เขาเป็นคนดีนะลูกตาลเนาะ เป็นคนดีของสังคมนะได้ไหม
ได้เป็นอยู่แล้วแหละ
จะเป็นตุ๊ดเป็นอะไรพ่อรับได้นะ พ่อรับได้เสมอนะ นี่ ครอบครัวเราก็กินเงินอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม อาหารอาจจะไม่แพงไม่หรูนะลูก
ใช่
แต่เบียร์พ่อแพง <laughs> อันนี้ลูกก็จัดให้พ่อใช่ไหม
ใช่
นี่เห็นไหม มันมีขายรัก พ่อรักแม่ขนาดนี้นะ ก็ยอมรับเรื่องอาหารนี่อร่อยมากเลยนะแต่พ่อไม่ได้ทานหรอก เพราะว่าถ่ายกับลูกตาลเมื่อไหร่เนี่ย คลิปเป็นแสนทุกคลิปเลย <laughs> อ่ะ ฝากให้ ผู้ติดตามเขานั่นเราหน่อยบอกเขาหน่อย
กดไลค์กด Subscribe เยอะๆนะคะ ค่ะชื่อช่อง
ลูกตาล ลูกสาวผมนะ ใครรักใคร ยังไงก็เดี๋ยวผมจะตัดสินใจให้
ติดตามด้วยนะคะเชฟพลสายแดกนะคะ
ดังที่สุดแล้วในช่อง <coughs> แต่อาหารนี่อร่อยนะ นี่ ไม่ได้โม้นะ
ใหญ่มาก กินไงหมดก่อนเนี่ย
กินผักก่อน
พี่ผัก
อ้าว บายบาย
ไปปะ
<laughs>